เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับผม Lafaello Hardcore Channel นะครับก็กลับมากับเกม Hitman Absolution นะครับตอนนี้ก็แบบกดเข้าเกมก่อนแล้วค่อยพูดกันนะครับตอนนี้ โอเค ตอนนี้ก็กลับมาเกมมาถึงแล้วก็
What do we got, Doc?
เชิญหน้ากับเด็ก
How's our golden egg?
That is exactly what she is, sir.
เตอร์เลย นะครับซึ่ง ตอนนี้นี่กำลังคุยกับคุณหมอซิแบบ
She is extraordinary. We ran some tests.
โอ้นี่มาดูนี่เร็ว
Her cells are enhanced somehow
จากเนื้อเรื่องอาจจะอธิบายกันเกิดเลยนะครับว่า
by an isotope in her necklace.
คุณหมอคนนี้เนี่ย ทำการตรวจสอบร่างกายของวิกตอเรียอย่างละเอียดถี่ถ้วนทุกจุดทุกรูทุกขุมทุกขนนะครับ
It's as if it rejuvenates her.
เอ้ยต้องทุกรูขุมขนสิ
Given the right training,
เออช่าง มัน
she'd be stronger and faster than any man.
ก็พบ ว่าร่างกาย ของวิกตอเรียเนี่ ยมันแข็งแกร่งมีประสิทธิภาพเหนือ
But when it's removed, she
กว่ามนุษย์ทั่วไปต้องหลายสิบเท่า
weakens.
แต่ว่าทันทีที่ถอดสร้อยคอออกวิกตอเรียก็จะอ่อนแอลงแบบ
She is beyond perfect.
ไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับ สีหน้าแม่งได้อารมณ์มาก
I knew there was some reason the agency wanted her so bad.
ถ้างั้น แล้ว เอาไงต่อล่ะสำหรับเด็กคนนี้นะเราต้องเอาไปขายสิ
Jackpot!
เอาไงล่ะ โอ้โหหน้ามันฟินมาก
Lenny's been kidnapped.
เกิดอะไรขึ้นนะ
What?
อะไรนะ
Who the fuck would dare fuck with me? Are you fucking kidding me?
อันนี้จะไม่แปลแล้วกันนะ อันนี้รู้เหมือนว่าเขาจะอารมณ์รุนแรง
You call Jade, tell her to set up the ransom right now.
ใช่ผมเกือบ ลืมบอกไปอีกเรื่องนึง คุณหมอเขาจะกล่าวเป็นในๆด้วยว่า
And call the sheriff, tell him I want my boy back.
ถ้าว่าวิกตอเรีย ได้รับการฝึก
What the fuck I pay him for, goddamn?
เกี่ยวกับการต่อสู้และการ ฆ่าคนเนี่ย ก็จะแบบว่าเป็นสุดยอดนักฆ่าที่แบบ แข็งแกร่งที่สุดเลย แข็งแกร่งยิ่งกว่าเอเย่47ของเราอีกนะครับ ดูเหมือนว่าเมื่อกี้นี้
Sheriff's office.
เด็กเตอร์จะฟิลขาดเนื่องด้วยเหตุผลที่ว่า
How can I help you?
ชื่อว่าอะไรนะไอ้ที่มันกวนตีนตอนแรกโดนเอเย่47เราจับตัว
It's for you.
มานะครับใน part ก่อนที่กำลังตัดผมอยู่
Get you here, what?
แล้วก็
Layla, hi.
ได้เจอดีกับเอเย่17ของเรา
No!
อันนี้นี่เป็นนายอำเภอของเมืองนะครับ ซึ่ง
God damn it!
เด็กเตอร์นี่
All right, I'll cut it.
เริ่มจะแบบน้อยใจแล้ว เรื่องที่เกิดขึ้นกับพรรคพวกของเขาก็เลยอ้าวทำไมเกมอยู่ดีมันตัดจบเอ้ยฉาก
Hang it up.
movie มันตัดจบ ก็เมื่อกี้นี้เด็กเตอร์เนี่ยโทรศัพท์ไปบอก นายอำเภอให้ช่วยเคลียร์เรื่องนี้ด้วย
Where's the girl?
นายอำเภอก็ประมาณว่ารับปากว่าเดี๋ยวจะเคลียร์เรื่องให้ ก็เนื้อเรื่องก็มีแค่นั้น พอกลับมาตรงนี้ก็ เหมือนเอเย่17เราจะให้ไอ้กวนตีนนี่ทำการขุดหลุมฝังตัวเองนะครับ แล้วก็ถามเรื่องว่าวิกตอเรียถูกจับไปที่ไหนอะไรยังไง
Last time.
ไอ้กวนตีนนี่ก็บอกว่า
Where's Victoria?
ถูกจับไว้ที่โรงงานของเด็กสเตอร์นะครับ ซึ่งหลังจาก part นี้เนี่ยเอเย่47ของเราจะไปที่นั่นกัน โอ้มันกลัวจนฉี่แตกเลย
Don't stop.
อย่าหยุด อย่างโหด <laughs> เหมือนกับว่าเขาจะกลัวตายมากเลยนะครับ ไม่ทำไมฉันต้องมาขุดหลุมฝังตัวเองในที่แบบนี้
Where do I find him?
ฉันต้องหาเขา ได้โปรดเถอะฉันบอกทุกอย่างที่นายเลือกรู้ไปหมดแล้ว ปล่อยฉันไปเถอะ ได้โปรดโอ้โหฉันกลัวจนฉี่แตกแล้วแถมไม่ใส่เสื้อด้วย <laughs>
All right, you can stop digging.
ทำไมนายถึงหยุดล่ะ ฉันเหนื่อยและฉันก็หวังว่านายจะปล่อยให้ฉันหนีรอดไปได้ เอาล่ะได้เวลาปิดชีพแล้วสินะ
Start walking.
เอาล่ะเริ่มต้นไปวิ่งได้โอ้มันเดินแบบโอ้กระเพกกระเพกโอ้โหอาวุธอื้อเลยแล้วใช้อะไรเล่นกับเขาดีครับ เนื่องด้วยเหตุผลที่ว่าเขาอุตส่าห์ยอมบอกทุกอย่างที่เรารู้นะครับเพราะฉะนั้น เราจะ จัดการเขาด้วยปืนที่มีค่านิดหน่อยนะครับ จึ๊ก วิ่งตามวิ่งตามวิ่งตาม โอ้ ใช่ก่อนอื่นต้องอธิบายเรื่องนึงนะ สำหรับ Hitman Part นี้นี่อาจจะแบบ มีการหยุด cast สักพักหนึ่งนะครับเพราะว่าจะเปลี่ยนไป cast Mega Man X3 แล้ว ก็เจอกันกับ Alien 47 นี่เป็นครั้งสุดท้ายเลยนะครับก็ดูหน้าของ Alien 47 เอาไว้ซะนี่ฉากสวยๆเลยจะได้เห็นเขาเป็นครั้งสุดท้ายแล้ว เอาไว้เดี๋ยวหลัง cast Mega Man X3 จบถ้าอยากกลับมา cast เกมนี้จะบอกอีกทีแล้วกันนะครับหรือไม่ก็อาจจะเปลี่ยนไป cast เกมอื่นเลยก็ต้องดูกันอีกทีนึง เอาล่ะดูเหมือนวันนี้เราจะพูดกันมามากพอแล้วมันหายไปไหนแล้ว โอ้โหมันไป ทำอะไรอยู่ที่ต้นไม้ อ๋อมันก็ว่าจะเอาขวานมาสู้กับเราสินะ เอาไงดี ผมก็อยากจะเล่นกับเขาอยู่นะแต่ว่าพอละวันนี้เราเกริ่นนำมากันพอแล้วเราพูดในเรื่องพอแล้วเรารู้เรื่องเกี่ยวกับเขามากพอแล้วเพราะฉะนั้น ตือ มาเองก็เป็นคนดีนะ แต่ฉันจำเป็นต้องฆ่านาย ขอตัวละไปกลับบ้าน โอเคครับงั้นก็เอาไว้เจอกันอีกทีในโปรเจกต์ Mega Man X3 เลยแล้วกันนะครับก็สำหรับเกม The Evil Within ที่เคยมีคนมาขอให้ cast ก็คงต้องบอกว่าต้องพักไว้ก่อนนะครับยังไม่ cast ตอนนี้ครับแต่เดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนว่าจะ cast ไหมอาจจะ cast ก็ได้คือจะรู้ โอเคครับไว้เจอกันคราวหน้าแล้วกันบ๊ายบาย นั่นใคร on .a2 <laughs>